ระดับความสูงเริ่มชันขึ้นมาอีกแล้วนะคุณผู้ชม โอ้โห
โอ้ยหมาซบ
อือหือ
แต่หิวเหลือเกิน
หมาซบนะฮะสยิว อันนี้เส้นทางระยะการเดินทางยังเหลืออีกไกลไหมครับพี่
ก็ประมาณสัก กิโลเศษ
อดใจรอสักครู่นะคุณผู้ชมฮะเส้นทางนั้นค่อนข้างทุลักทุเลนะ เนียนๆจะอ้วกแล้วนะฮะอาการเมารถไหมเนียนๆเนียนๆเมารถไหม มันมันอย่างนี้แล้วฮะ พี่มีพวกเมนูแปลกๆเมนูป่าที่แบบว่าถ้าเกิดการเอาชีวิตรอดในการเดินป่าอะไรเงี้ยลุงวอนจัดมาเลยนะ
กิน กินขี้ไง
ขี้ขี้เลยนะครับ
ขี้ข้าง
อะไรฮะ
ถ่ายดอกไม้หน่อยไหม
อ่าถอยมานะฮะ
ดอก
ลักษณะดอกไม้นั้นผมรู้ครับชื่อว่าดอกมู่ไลฮะ
ว่า ใช่
ใช่ใช่ดอกมู่ไลฮะ
มูไลท์
นะฮะตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วชื่อทางวิทยาศาสตร์ต่างประเทศวิจัยมาแล้วฮะโดยดรนะฮะวสินทร์มีปรีชา ครับผมดอกมู่ไลนะเรียกเป็นชื่อภาษาไทยว่าดอกไม่รู้ครับ พี่ <laughs> คือดอกอะไร
มูไลท์ไหม ไอเราก็เชื่อซะสนิทใช่ไหม จานวอน บอกหน่อยสิว่าดอกอะไร
ดอกอะไรครับอันนั้น
อ่า
ดอกนมสวรรค์นะฮะ
ถ้ามูไลท์แล้วก็
สีขาวกับสีแดงนะครับไหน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 กินได้เหรอ
อ่ามันเป็น ลูกลูกลูกมะซ่านเขาเรียกมะซ่าน
กิน กินสดๆได้ไหมฮะ เนี่ยสมมติเก็บจากต้นมากินสดๆได้เลยฮะลูกมะซ่านนะครับ
ลูกมะซ่าน รสชาติมันจะเปรี้ยวๆเลย
อยากหาพวกของป่ากินอย่างนี้มานานแล้วยังไม่เคยลองเลยเออ
เรื่อง แหมถ้ามีมาม่ามาสักสองห่อนะ จะแจ่มมากเลย
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไว้นะฮะว่าเส้นทางการที่เราจะขึ้นมานี้นะถ้าใครไม่ได้เตรียมอาหารมานะฮะ เราก็จะมีวิธีการเอาตัวรอดจากลุงวอนนี่ยังไงนี่คืออะไรครับ
ดอกมะซ่าน
ดอกมะซ่านนะฮะ
จะเปรี้ยว
จะเปรี้ยวๆนี่นะฮะลุงโชว์กินแล้ว
ๆจะเป็นลูกกันแล้วเนี่ยกิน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 ดอก
อ๋อกินดอกก่อนนะฮะ ถ้าผมช็อกขึ้นมาเป็นอะไรขึ้นมา
ของในป่าบริสุทธิ์กับของตลาดนะครับไม่มีสารเคมี
ครับผม มันถ้าเกิดมันมีพิษด้วยธรรมชาติไหมไม่มี
ไม่มีไม่มีผมตายไปนานแล้วครับ
อ่าถ้ามันตายเป็นไง อืม คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะรสออกคล้ายๆมะม่วงนะฮะ คือจะเปรี้ยวๆเหมือนมะม่วงหน่อยๆฮะอืม เคยใช้ได้เลยครับ คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้นะลุงวอนได้โชว์วิธีหาของป่ากินเพื่อเอาชีวิตรอดแล้วนะครับผมเดี๋ยวคราวนี้นะฮะผมจะสอนวิชาลุงวอนในการเอาชีวิตรอดมั่งซึ่งของป่าที่ผมเรียนมาตั้งแต่ต้นตระกูลผมเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะสอนให้ลุงเขาเจอกันในวันนี้ครับ โอเคโอเคคัดก่อนคัดลุงวอนครับเดี๋ยวผมมีอะไรสอนลุงฮะเดี๋ยว ผมเห็นจากสภาพแวดล้อมแถวนี้แล้วเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะหาต้นแซนด์วิชทูน่าให้ลุง
ได้ครับ
ลุงว่ามีไหม
ก็ลอง
แซนด์วิชทูน่าต้นแซนด์วิชทูน่าลุงเคยรู้จักไหม
ถ้ามีภูมิปัญญาก็พอพอหาเจอ
ถ้ามีภูมิปัญญาก็พอหาเจอนะฮะแสดงว่าผมนี่จะหาให้ลุงแล้วลุงต้องทานนะ โอเคป่ะจับมือสัญญาก่อน
ได้ครับ
โอเคครับเย้เย้ ผมว่าน่าจะอยู่ลักษณะดูจากสภาพ น่าจะอยู่ทางนู้นครับ
ลองดู
นี่ฮะธรรมชาติครับ ต้นแซนด์วิชทูน่าตามธรรมชาตินะฮะ ผมยังไงฮะช่วยสนับสนุนรายการเราด้วยนะครับ มันมาได้ไงลุง
อืม ป่าป่านี้ดีเนาะ
ป่าไม่ดีครับ
กดกดรีโวทมาเป็นขนมได้
มา
อืม
ไปนะครับ
ก็ได้ จะเก็บไว้ทำไมล่ะข่มขืนลงท้องไปเลย
ยังไงต้นแซนด์วิชทูน่าผมก็ดูดีกว่าใช่ไหมลุง
ครับ
ดูดีกว่าขาลิงปะ
อืม
ขอคำหนึ่งเลยลุง อืม
อืม
เดี๋ยวก่อน โอ้ สูงมาก หลับตาไว้แล้วเราจะไม่เห็นอะไรอีกเลย โอ้ทำไมพามาทางเนี้ยครับ
ไม่รู้แต่มันมันมันดี
อ๋อดูมันมันดีปล่อยไหลเลยพี่อะถ้างั้นปล่อยเลยปล่อยไหลเลยพี่ลุย
อ่ะได้เลย เออ
ลุยลุย เนินหนึ่งพันคือจุดเป้าหมายที่เรา จะขึ้นมาที่เขากระโจมแห่งนี้อ่ะพี่
ตรงนี้ก็ครึ่งหนึ่งของพม่าแล้ว
อ๋อนี่ครึ่งหนึ่งของพม่าแล้วเหรอนี่เราล้ำมาแล้วเหรอ
หลังป้ายเนี่ยล้ำแล้วแหละถ้าเราถ้าเราไปหลังป้ายก็คือล้ำ
หลังป้ายนี่ล้ำแล้ว โอเคสวยงาม คุณผู้ชมครับตอนนี้นะโอ้ยมืด คุณผู้ชมครับตอนนี้นะเราก็เดินทางมาถึงสู่ยอดเขากระโจมแล้วนะฮะและที่สำคัญนะฮะ เราอยู่ระหว่างเขตชายแดนไทยกับพม่านะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราวันนี้ฮะเราจะพาคุณผู้ชมลุกล้ำไปเขตพม่ากันนะเป็นซีเคร็ตนะอย่าบอกใครนะเดี๋ยวโดนจับฮะ ครับพร้อมแล้วเราลงไปดูวิวกันดีกว่านะฮะ โอเคไปลุยเน้นๆถึงแล้ว
ตรงนี้มันเป็นผืนป่าภาคตะวันตกผืนสุดท้ายของ ไทยเราแล้วและเป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวของเขากระโจม
บนเขากระโจมแห่งนี้นะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับผมสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะขึ้นมาฮะ
ท่องเที่ยวถ้าเป็นคอเกี่ยวพวกกล้วยไม้หรือพวกทำหนังสือกล้วยไม้มันก็
อือฮึ
มีกล้วยไม้ดีๆหลายอย่าง
อืม
พวกเฟิร์นพวกดอกกุหลาบป่าครับจริงๆแล้วชาวบ้านจะเรียกกุหลาบป่าต้นนี้คือกุหลาบพันปีถ้าเราปลูกที่อื่นอ่ะหมายถึงไปปลูกพื้นล่างอ่ะ
ครับ
จะไม่ออกดอกปลูกเป็นพันปีก็ไม่ออกดอก
อืม อ๋อขึ้นมาแล้วนะจะได้พบภาพบรรยากาศสวยงามยังไงบ้างฮะในช่วงเวลาเช้าประมาณกี่โมงนะที่พี่ว่า
เอ่อถ้า หน้าหน้าหนาวนะก็จะสักประมาณสัก
ครับผม
หกโมง
หกโมง
นะครับข้างบนเนี่ยพระอาทิตย์มันจะขึ้นช้า
ครับ ซึ่งจริงแล้วทีมงานของเราก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นนะฮะแต่เนื่องจากว่าความสวยงามของธรรมชาติทำให้เราแวะเวียนไปตามที่ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยขึ้นมาถึงจริงๆเราตั้งกำหนดการไว้ที่หกโมงเรามาถึงจริงๆตอนนี้ประมาณกี่โมงได้ฮะสิบโมงกว่าแล้วฮะ
ครับ เรียกว่าตื่นสาย
ตื่นสาย และถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาแล้วนะควรจะปฏิบัติตัวยังไงดีครับเดี๋ยวยังไงให้พี่ทั้งสองเลยช่วยกันฝากถึงหน่อยแล้วกันนะฮะ
เรื่องขยะอย่างที่เรา อยากจะให้เอามาเอากลับอย่างเงี้ย
เอามาเอากลับ
เพราะ ครับเพราะว่า มันจะได้ไม่เป็นภาระของเจ้าหน้าที่
ฝากถึงนักท่องเที่ยวนะฮะทุกๆคนนะครับผมที่สนใจจะขึ้นมาแล้วควรอนุรักษ์ธรรมชาติตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผม